สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องตำนานขอทาน หรือจริงๆแล้วก็คือเรื่องราวของยาจกอุดรอั้งฉิกกง ตัวละครชื่อดังจากเรื่องมังกรหยก ก็เป็นการนำตัวละครของกิมยงไปสร้างเป็นเรื่องใหม่อะนะ สามารถดูเต็มๆได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI มีซับไทยให้เรียบร้อยแล้ว ดูฟรีก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะเอาภาพชัดๆก็ต้องสมัคร เดี๋ยวผมจะลงชื่อเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ Link ไว้ให้ใน description เรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นช่วงชีวิตในวัยหนุ่มของอั้งฉิกกง เขาเป็นองค์ชายคนที่ 7 แห่งอาณาจักรซีเซีย แต่เป็นคนแบบที่ดูไม่ค่อยจะเอาไหนเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือ ชอบทำแต่อาหาร ก็เลยถูกพระบิดาเนี่ยส่งตัวไปจะให้ไปศึกษาวัฒนธรรมของชาวฮั่นในราชวงศ์ซองใต้ แต่ว่ายังไม่ทันจะไป เขาก็ถูกพวกมือสังหารเนี่ยลอบโจมตีทำให้สูญเสียความทรงจำ เรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตำนานขอทาน ในแอปพลิเคชัน iQIYI บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวหนังจะออกเป็นแนวตลกนะ เป็น comedy เต็มตัวเลยแหละ ก็ดูแบบสบายๆนะ ไปพูดถึงนักแสดงก่อน ตัวพระเอกเนี่ยจากข้อมูลเขาแสดงหนังมาเยอะมากๆเลยนะ 50 กว่าเรื่องได้ โคตรจะเยอะเลย ละครอีกสัก 6-7 เรื่องได้ แล้วก็ยังเคยเป็นผู้กำกับด้วย เท่าที่ดูการแสดงผมว่าเขาทำหน้าตลกได้ฮาดีนะ เหมือนแบบเป็นตัวการ์ตูนเลยอะ ส่วนนางเอกชื่อว่า Pan Shuang Shuang เธอเกิดวันที่ 3 เมษายน ปี 1987 แสดงหนังมาสัก 10 เรื่องได้ แล้วก็มีซีรีส์อีกสักประมาณ 8 เรื่อง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นนางเอกนะ จะเป็นบทสมทบบ้าง เป็นดารารับเชิญบ้าง จะมีก็ช่วงหลังๆเนี่ยแหละที่ได้มาเป็นนางเอกอยู่สัก 2-3 เรื่อง แล้วก็เป็นนางแบบด้วยออกแนวเซ็กซี่หน่อยๆนะ ไปดูที่การตัดต่อและการดำเนินเรื่อง เนื่องจากว่ามันเป็นแนวตลกดูสบายๆ เนื้อเรื่องน่ะมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรดูง่าย แล้วก็เรื่องมันก็ไม่ได้อืดนะ ผมว่ามันก็ไปเร็วเหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกว่ามีช่วงที่น่าเบื่อ ส่วนมุกตลกผ่านหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่คนนะ ผมเองก็กะไม่ถูกเหมือนกันว่าคนส่วนใหญ่จะขำหรือเปล่า คือมันจะเป็นมุกตลกแบบการ์ตูนการ์ตูนน่ะ มันไม่ใช่ตลกแบบตลกเล่นคำหรือว่าตลกร้าย หรือตลกจิกกัดอะไร เป็นมุกแบบง่ายๆเลย มุกตลกแบบโต้งๆเลยแหละ ผมว่าเด็กๆดูน่าจะชอบนะ ส่วนในด้านเอฟเฟกต์ CG แน่นอนว่ามีงูยักษ์อีกแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมหนังที่เอาตัวละครจากกิมยงไปสร้างจะต้องมีงูยักษ์ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ว่าทำได้ไม่ค่อยเนียนหรอก ก็เป็นงู CG ชัดๆเลยแหละ แต่เนื่องด้วยว่ามันเป็นหนังตลก เราก็เลยไม่ค่อยจะรู้สึกว่าขัดตาเท่าไหร่ คือหนังมันดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนอยู่แล้วอ่ะ ส่วนฉากต่อสู้ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีนะ เอฟเฟกต์มาเต็ม ก็ถือว่าอลังการใช้ได้ ใครที่ชอบแนวนี้ก็น่าจะชอบนั่นแหละ ผมว่าฝ่ามือพิชิตมังกรเนี่ยก็เท่ดีนะ มังกรมาเต็มจอเลยอลังการดี ส่วนความสอดคล้องกับนิยายตัวหลักที่กิมยงได้แต่งไว้ อันนี้เนื่องด้วยว่ามันเป็นเรื่องราวก่อนที่มังกรหยกภาคแรกจะเกิดขึ้น ดังนั้นมันไม่ใช่การเอาเนื้อเรื่องต้นฉบับไปดัดแปลง แต่เป็นการใส่เรื่องเพิ่มเข้าไปก่อนหน้าที่จะมีเนื้อเรื่องหลัก ดังนั้นมันก็จะแต่งยังไงก็ได้ ก็ไม่ค่อยจะได้มีส่วนไปขัดแย้งกับเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่หรอก จะมีที่ชัดๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของเหตุผลที่อั้งฉิกกงมีนิ้ว9นิ้วเป็นเพราะอะไร อันนี้เขาให้เหตุผลที่ต่างไปจากในนิยาย โดยรวมเนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่นะ เสียดายที่ว่ามันไม่มีพากย์ไทย คือว่าถ้าดูหนังแนวตลกเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับพากย์ไทยมากกว่า ถ้าเป็นหนังแนวจริงจังเราอาจจะอยากอ่านซับเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง แต่พอมันเป็นหนังแนวตลกเนี่ยเราก็อยากจะดูแบบสบายๆใช่ไหมแต่ทีนี้พอมันเป็นซับเนี่ยก็ต้องมาจ้องอ่านซับอีก และไอ้ซับที่ว่าเนี่ยมันก็มีแปลกๆด้วยนะ คือบางทีก็ใช้คำว่าเจ้า บางทีก็ใช้คำว่าคุณ ซึ่งปกติแล้วหนังกำลังภายในเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่าคุณ เขาจะเรียกฝั่งตรงข้ามว่าเจ้า วันก่อนผมดูเรื่องเตียซัมฮงก็แบบนี้เหมือนกันไม่รู้ทำไมนะ เหมือนว่าไม่ใช่ซับแบบเป็นทางการยังไงก็ไม่รู้ สรุปใครที่จะดูนะต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันเป็นแนวตลก ไม่ใช่แนวจริงจัง คือถ้าใครจะไปดูแบบโอ้โหจะเอาเนื้อหาดูแบบนักวิจารณ์ จะนั่งวิเคราะห์ที่มาที่ไปหาความสมเหตุสมผลอะไรพวกนี้ผมว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าใครจะหาหนังดูแบบสบายๆดูตลกแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก ก็ไปลองดูกันได้ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์ลงความเห็นกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ